จากที่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการ Rising Lion โจมตีอิหร่านด้วยขีปนาวุธเพื่อกวาดล้างรัฐบาลและกองทัพอิหร่านรวมถึงกลุ่มกบฏที่อิหร่านให้การสนับสนุนจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลอิหร่าน เมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิหร่านเตรียมใช้ท่าไม้ตายขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุซ ช่องแคบฮอร์มุซคือที่ไหนสำคัญอย่างไรเรามารู้จักไปด้วยกัน ช่องแคบฮอร์มุซคือทางเดินเรือแคบๆระหว่างอิหร่านและโอมานเป็นจุดเชื่อมต่อเดียวระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับมหาสมุทรอินเดียโดยจุดที่แคบที่สุดของช่องแคบนี้มีความกว้างเพียง สามสิบสาม กิโลเมตรเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญระดับโลกที่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เช่นซาอุดีอาระเบียอิหร่านคูเวตอิรักกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช้ขนส่งน้ำมันออกสู่ตลาดโลกหรือเป็นร้อยละยี่สิบของปริมาณพลังงานโลกต้องผ่านเส้นทางนี้ อย่างไรก็ดีอิหร่านเคยขู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะปิดกั้นช่องแคบเพื่อตอบโต้แรงกดดันจากชาติตะวันตกแต่ก็ยังไม่เคยทำ แต่แค่ขู่ก็ทำให้ราคาพลังงานในโลกปรับสูงขึ้น ตอนนี้แค่รอว่าอิหร่านจะปิดจริงเมื่อไหร่และจะมีมหาอำนาจใดช่วยเกลี้ยกล่อมความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้ ความขัดแย้งต่างประเทศก็ส่งผลกับตัวเราได้ร่วมติดตามข่าวสารได้ที่นี่